แน่นอนเลยไม่เคยเว้นใครความชรานี่เอ๋ยแน่นอนเลยไม่เคยเว้นใคร พระปิตุรงค์ทรงทราบความเร่งให้โฉมงามแน่งน้อยเสริมกายประดิษฐ์ประดอยเฝ้าคอยประโลมเจ้าชายหวังให้หรือไทยคลายวุ่นเบญจากามคุณผูกใจคนชราอย่าไม้มากล้ำกลายให้ได้เห็นเลยคนชราอย่าไม้มากล้ำกลายให้ได้เห็นเลย ครั้นเมื่อพระมหาบุรุษเสด็จประพาสครั้งที่สอง ได้ทอดพระเนตรเห็นคนเจ็บ ซึ่งต้องทนทุกข์ทรมานมาก ในวาระเสด็จประพาสครั้งที่สาม ได้ทอดพระเนตรเห็นคนตาย ทั้งครั้งที่สองและที่สามนี้ ได้ตรัสถามนายสารถีตลอดมา ซึ่งก็ได้รับคำกราบทูลถวายให้ทรงทราบเป็นอย่างดี โดยมีเทพยดาดลใจให้นายสารถีกราบทูลไปตามนั้น เมื่อทรงเสด็จประพาสครั้งที่สี่ ก็ได้ทอดพระเนตรเห็นรูปบรรพชิต อันนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสมีอากัปกิริยาสำรวมสงบหน้าเลื่อมใสยิ่งนัก ขณะนั้น นายสารถียังไม่รู้จักว่าจะเรียกว่ากระไร แต่ด้วยเทวานุภาพดลใจ นายสารถีจึงกราบทูลถวายไปว่า
ผู้นี้มีนามว่าบรรพชิต
แล้วได้กราบทูลสรรเสริญคุณแห่งการบรรพชาด้วยเทวานุภาพบันดาลโดยละเอียด เมื่อทรงทราบแล้วก็ดำริว่าการประพฤติเป็นสมณะเพศนี้ เป็นบุญพิธีกุศลธรรมอันประเสริฐสุนทรสถาพรอย่างแท้จริง ควรที่เราจะถือเอาอุดมเพศนี้เป็นวิถีทางให้พ้นทุกข์ได้ ดังนั้น จึงมีพระทัยบังเกิดยินดีรักใคร่ในการบรรพชาเป็นอย่างยิ่ง และทรงตั้งพระทัยไว้ว่า สักวันหนึ่ง เราจะออกบรรพชาเป็นบรรพชิตอย่างแน่นอน จึงได้เสด็จต่อไปจนถึงพระราชอุทยาน